เป็นไงพี่ได้เยอะยัง
หัวมันอยู่ลึกอ่ะ มีรอยเก่าอ่ะ
ไม่ต้องห่วงผมเก็บหลักฐานไว้แล้ว
อย่า
ไหนขอดูหน้าตาคนขโมยมันหน่อยเร็ว โอ้นี่นะคนขโมยมันเถ้าแก่แล้ว ขโมยมันเถ้าแก่ไม่พอนะครับ จะขโมย ลูกพลับเถ้าแก่อีก
ลูกพับนี่เสร็จพี่จะ
Channel PFT Channel สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับเราจะไปแกล้งพี่ที่ทำงานด้วยกันนะครับ คือพี่เขากำลังไปขูดมันของเถ้าแก่นะที่เถ้าแก่ให้กินนะแต่ว่าเราจะไปแกล้งพี่เขาว่า ขโมยมันเถ้าแก่นะครับดูซิว่าพี่เขาจะมีปฏิกิริยากับเรายังไงนะครับเดี๋ยวรอดูพร้อมๆกันเลยไป กันเลย
หัวมันอยู่ลึก
วันนี้นะครับจะพาทุกคนมาขโมยมันเถ้าแก่กันนะครับ
ท้องหัวมัน
จะพาทุกคนมาขโมยมัน เถ้าแก่กันนะครับ
อยู่ลึกนี่เถ้าแก่ขุดไม่หมดว่ะ
ก็ผมเป็นคนไทยนะแล้วพี่คนหนึ่งก็เป็นคนขโมยมันเถ้าแก่อยู่นะครับ
โอ้นี่
หยอกเล่นๆนะ
โอเคไปดูกัน
ขุดไม่หมดนะ
เป็นไงพี่ได้เยอะยัง
หัวมันอยู่ลึกอ่ะ มีรอยเก่าอ่ะ
ไม่ต้องห่วงผมเก็บหลักฐานไว้แล้ว
อย่า เอาไปต้มกินกันเดี๋ยวใส่ข้าวโพดแล้วก็ใส่มัน
เดี๋ยวได้แต่หัวลูกเล็กๆว่ะไม่ได้หัวลูกใหญ่เลย
แกมีกระบอกเตรียมพร้อมด้วยนะ ดูนี่อันนี้พี่เจอ
นะ
นั่นไง อังเกมาปั่นจักรยาน
ขุดต่อจากเถ้าแก่นะเดี๋ยวเขาจะรู้นะขโมยของเถ้าแก่อะ
โอ้
ไหนขอดูหน้าตาคนขโมยมันหน่อยเร็ว โอ้นี่นะคนขโมยมันเถ้าแก่แล้ว
พี่ไปเคลียร์
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับนี่ถ่ายเป็นหลักฐานไว้นะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยนะ
อย่ากินด้วยกัน
ก็แบบ มาทำเก็บหลักฐานไว้นะ ได้เยอะยังอ่ะพี่
เฮ้ยหง อันนั้นลูกนึงเอามากิน
ขโมยมันเถ้าแก่ไม่พอนะครับ จะขโมย ลูกพลับเถ้าแก่อีก
ลูกพับนี่เสร็จพี่จะกิน
สองลูกอะพี่มีสองลูก
คนละลูก
ผมเอาลูกล่างนะพี่เอาลูกบน
ข้างล่างมันสุกดี
ไม่เอาพี่อย่าทำนิสัยเสียสละให้น้องบ้าง มาขโมยมาอีกแล้วเนี่ยครับคนขโมยของครับเจ้าขโมย
นี่ เอา
ช้ำหมดแล้วมั้งพี่
ไม่มันเอายากนะ อุ้ยลูกใหญ่ๆเลยสุกด้วย
ได้ไหม มา
สุกน่ากินมากพี่จะเอาลูกนี้
ผม
อ่ะ รับดีๆนะแตกนะ
โอเค
เอาอีกลูกนึง
อีกลูกนึง
วันนั้นพี่มาดูมันโล่งแล้วนะ
ปีนเหรอ
ปีนซิไม่ถึง กิ่งอย่าหักนะนี่ ได้ลูกพับมาคนละลูก กับมัน มันยังขุดไม่เสร็จเลย ลูกนี้ นี่
นี่นะ
ก็กี่เถ้าแก่ค่ะ
พอยังไง
ยังได้น้อยอยู่เลยอ่ะอันนี้ของพี่
เฮ้ยอันนี้ไปทอดไข่กินเนี่ย
ทอดได้เอาสิ
เนี่ย
ขุดร่องไหนต่อวะพงอันนี้ไม่มีหัวแล้วอะ
โอ้โหพี่เอาพอละมั้งพี่จะเอาให้หมดเท่าของเถ้าแก่เลยเหรอ
บ้ามันยังไม่พอแค่ นิดเดียว
นี่นะถ้าเกิดเถ้าแก่ได้มาเห็นคลิปนี้ก็ หักตังค์ให้ถูกคนนะครับ
ทางนี้ใหญ่ดีอ่ะต้องมาทางนี้ว่ะ เอามีแต่เคลียร์เอาอันนี้มีแต่ดินเฉยๆไม่มีหัว เอาไม่มีหัววะพง
พี่จะเอาเยอะแค่ไหนอะ
ฮะ
มันพี่ต้องดูด้วยว่ามันปลูกอยู่ตรงไหนอะ
ฮะ
ดูด้วยว่ารากมันอยู่ตรงไหนล่ะขุดตรงที่มันมีรากดิ
ดินโคตรดีเลยดินเกาหลี
ดินเกาหลีปลูกอะไรก็ดี
เดี๋ยวไปจอดตรงหัวนั่นสิ เมื่อกี้ที่เจอหัวใหญ่อะ เนี่ย
โอ้พี่ไม่ได้ไปแล้วมั้งตลาดอ่ะ
เหรอ
ก็พี่ช้า
เอามันก่อน
มันค่อยเก็บก็ได้พี่จะมือ ของเถ้าแก่ให้หมดเลยไงล่ะ
เอาไม่มีหัววะ
หัวมันอยู่ข้างล่างเปล่า
มีไหม
ดูที่รากไปถึงไหนอะ
หัวสั้นหัว ไม่มีว่ะหัวเล็กมัน
ไปอากาศหนาวแล้วไหม
อันนี้มีคนมาเจาะอยู่ทางนี้เลย
ก็ตามนี้นะเนี่ย คงเป็นของเถ้าแก่นะ แล้วก็ได้ทั้งลูกพลับ
อุ้ยนี่เขานี่มีคนตัดแล้ว
ได้ทั้งมันนะ อะไรนะพี่ อันนี้เถ้าแก่ตัดไว้หรอ
ทำไมนี่มันตัดไปแล้วแต่ไม่เอา
เขาหาไม่เจอมั้งเขารีบมั้ง
ไม่มีมีแต่เกียร์ ได้แค่นี้เหรอไม่พอกินหรอมั้ง
พี่จะเอาอะไรเยอะแล้ว
ไหนหัวที่พี่โยนมาตะเกีย
เอาไว้วางไว้รวมหมดแล้ว
นี่ไงนี่ไงมันเป็นกอๆอย่างเงี้ย
พอแล้ว พี่ต้องไปปั่นจักรยานอีกนะพี่
ฮะ
ต้องไปปั่นจักรยานอีกแน่ ไป
เนี่ย
โอ้โหลูกแค่เนี้ยก็ยังจะเอา ทำลายหลักฐานด้วยนะ
มีคนฟันละ ฮะ เอาอีกหัวสองหัวก่อนหัวนี้ต้นนี้ต้นใหญ่ เห็นไหมเห็นหัวไหม
ไหนอะ เออหัวนั้นใหญ่อยู่
นี่
โอเคพอแล้ว
แค่นี้เหรอวะ
แค่นั้นแหละพี่จะไปปั่นไหมเนี่ยจักรยานเนี่ย
ฮะไปสิ
ไปก็เร็วๆ
อาบน้ำก่อน
จะไปดูเสื้อผ้าอีกเนี่ยโอ้โหกว่าจะอาบน้ำเสร็จอีก
มันดูค่ำได้อะ แปรงแต่ฟันก็ได้
โอ้ตาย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 
แปรงแต่ฟันล้างหน้า
ผมยังไม่อาบเลยดูทรงผมผมด้วยดิ ไปไปไป
เอาแค่นี้เหรอ
แค่นี้โอเคนะคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับเป็นคลิปแบบ หยอกเล่นๆนะที่จริงไม่ได้มาขโมยอะไรนะแต่ว่ามันสามารถมาเอาได้อยู่แล้วโอเค ไปกันนะครับบ๊ายบายใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้ว
อย่า